อันนี้ลักเซมเบิร์กนะครับ จะได้เข้าแล้วนะครับพาวิเลียนนี้ รอต่อแถวกันอยู่ เข้าแล้ว
ดีใจยิ่งกว่าอะไรอีก
ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ลงมาจากลักเซมเบิร์กแล้วนะครับ แล้วกล่าวว่าจะไป อิตาลี ดีไหม ว้าว รัสเซียตอน4 ทุ่มครับ คนน้อยมาก